สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ลูกจ้างอย่างเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลาเพื่อการฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถในการทำงานได้ นะครับพาเพื่อนๆมาดูกฎหมายแรงงานกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กฎกระทรวงฉบับที่ 5 ปี 2541 นะครับออกตามความในพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 นะครับอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 6 และมาตรา 36 แห่งพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้นะครับข้อ 1 ให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถในกรณีดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บ 1 เพื่อประโยชน์ต่อการแรงงานและสวัสดิการสังคมหรือ การเพิ่มทักษะความชำนาญเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของลูกจ้าง นะครับวงเล็บ 2 การสอบวัดผลการศึกษาที่ทางราชการจัดหรืออนุญาตให้จัดขึ้น การฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถตามวงเล็บ1นะครับจะต้องมีโครงการหรือหลักสูตร และกำหนดช่วงเวลาของโครงการหรือหลักสูตรที่แน่นอนแล้วชัดเจนนะครับไปทำโครงการมานะ ข้อที่2นะครับในการลาเพื่อการฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถของลูกจ้างเนี่ยให้ลูกจ้างแจ้งถึงเหตุที่ลาโดยชัดแจ้ง พร้อมทั้งแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ให้นายจ้างทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า7วันก่อนวันลาเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถ ข้อที่3นายจ้างอาจไม่อนุญาตให้ลูกจ้างลาเพื่อการฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถในกรณีดังต่อไปนี้นะครับนายจ้างมีสิทธิ์ไม่อนุญาตนะ ในกรณีดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บ1ในปีที่ลานั้นเนี่ยลูกจ้างเนี่ยเคยได้รับอนุญาตให้ลาเพื่อฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถมาแล้วไม่น้อยกว่า30วัน หรือ3ครั้ง นะครับถ้าปีนั้นนะเราได้รับอนุญาตเราเคยได้รับอนุญาตจากนายจ้างแล้วให้ไปอบรมแล้วนะครับไม่น้อยกว่า30วันหรือ3ครั้งนะครับอันใดอันหนึ่งนะหรือ3ครั้งนะครับหรือวงเล็บ2นายจ้างได้แสดงให้เห็นว่าการลาของลูกจ้างอาจก่อให้เกิดความเสียหายหรือกระทบต่อการประกอบธุรกิจของนายจ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าดูตามกฎกระทรวงนี้แล้วนะครับก็ลูกจ้างอย่างเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลาเพื่อไปพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองนะครับตามกฎกระทรวงนะครับฉบับที่ 5 ที่ออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนายจ้างเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้เหมือนกันนะครับตามวงเล็บ1วงเล็บ2ที่ผมชี้แจงไปเมื่อกี้เนาะทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับการอบรมบุคลากรเนี่ยนะเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็มีฝ่าย HR นะครับ Human นะ บางที่เขาก็บอกว่าเป็น HRD เนาะ Human Resource Development อะไรประมาณนี้นะครับที่เขาจะจัดฝึกอบรมให้กับบุคลากรภายในสถานประกอบการอยู่แล้วถ้าสถานประกอบการที่เขาให้ความสำคัญกับคนนะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสมากมายเนาะเพราะเขาจัดฝึกอบรมแล้วอยู่ที่เราจะขยันเข้าไปอบรมหรือเปล่านะครับแต่บางสถานประกอบการเนี่ยบางครั้งเขาไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องของคนมากมายเท่าไหร่นะเขาต้องการที่จะให้คนอยู่ในกระบวนการผลิตเพื่อที่จะ ผลิตสินค้าออกมาหรือบริการออกมาให้ได้มากที่สุดอันเนี้ยก็อยู่ที่เราแล้วนะถ้าเราต้องการที่จะ develop ตัวเองหรือว่าพัฒนาศักยภาพตัวเองเนี่ยนะก็มีกฎหมายให้เขาเรียกอะไร เปิดช่องให้เราอยู่นะครับคุ้มครองเราอยู่ นะว่าเราสามารถที่จะเนี่ยลานะเพื่อที่จะไปพัฒนาศักยภาพตัวเองได้เพื่อความก้าวหน้าในอนาคต นะอย่างนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ตามความเหมาะสมนะครับก็ไปดูว่าบริบทองค์กรของเราเนี่ยเป็นยังไงถ้าองค์กรของเรามีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วอันนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าองค์กรของเราเนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกอะไรวิสัยทัศน์ ในการที่จะ develop คนอย่างเงี้ยอันเนี้ย นะถ้าเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองเราก็ต้องดิ้นเองแล้วนะดิ้นเองแล้วนะก็ลอง ยื่นข้อเสนอให้นายจ้างดูนะครับนะตามวงเล็บ1วงเล็บ2เนี่ยนะลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถนะครับนะทีนี้ในส่วนของนายจ้างเนี่ยนายจ้างเขาก็อาจจะไม่อนุญาตได้นะครับในกรณีวงเล็บ1วงเล็บ2ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของพัฒนาการพัฒนาความรู้ความสามารถของลูกจ้างเนี่ยก็มีกฎหมายบังคับไว้นะครับนะเป็นกฎกระทรวงฉบับที่5ออกตามความในพรบคุ้มครองแรงงานนะครับมาดูท้ายกฎกระทรวงนิดนึงนะครับหมายเหตุนะครับก็บอกว่าเหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้ก็คือมาตรา36แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี41เนี่ย บอกไว้ว่าให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อการฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับสมควรกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการลาเพื่อการฝึกอบรมพัฒนาความรู้ความสามารถของลูกจ้างจึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้นะครับซึ่งกฎกระทรวงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นพอสมควรนะครับว่าเรามีสิทธิ์ลาแบบไหนนะครับตามเงื่อนไขใดวงเล็บ1วงเล็บ2นะไปย้อนดูอีกเนาะแล้วก็นายจ้างเขามีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่อาจจะให้ลาหรือ อาจจะไม่ให้ลาตามเงื่อนไขวงเล็บ1วงเล็บ2เมื่อกี้เนาะอาจจะมีผลกระทบกับงาน หรือว่าในปีที่ลานั้นเคยลามาแล้วไม่น้อยกว่า30วัน หรือเคยลามาแล้วไม่น้อยกว่า3ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ก็นำกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงานมาฝากเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ